สวัสดีครับ วันนี้ วันที่สามตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับก็ได้มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผง ให้กับลุงยงยุทธนะครับ อยู่บ้านหนองโลงหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งนาไทย อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่งบ่อนี้ก็ทางคุณลุงเขาได้ ลงไว้ตอนที่ ตอกบ่อนะครับเขาลงไว้อยู่แล้วนะครับผม ตอกบ่อด้วยลง submerse พร้อมนะครับซึ่งทางร้านเราก็มาติดแผงที่หลังนะครับผม ปั๊ม submerse ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับเป็นระบบ เอ ซี ดี ซี นะครับ ก็ให้น้ำอยู่ที่เจ็ดคิวนะครับส่งสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับตัวนี้ ส่วนแผงเป็นแผง half cell นะครับสามร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ เป็นที่เสร็จสิ้นกันแล้วครับตอนนี้ก็บ่ายเย็นกันแล้วนะครับ ส่วนความลึกที่ลงไปนั้นเท่าไหร่ คุณลุงจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าทาง ช่างก็ลงไปแล้วนะครับเราก็เลยไม่รู้ว่าความลึกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นตัว เอ ซี ดี ซี หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ให้น้ำอยู่ที่เจ็ดคิวนะครับตัวนี้ ซึ่งกล่อง control ก็เอาไปเก็บไว้ ในห้างนะครับ
เราจะปิดไฟอ่ะไม่ใช้ไฟอ่ะใช้โซล่าก็
นี่ครับ แปดแผงนะครับ half cell แผงก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับเซลล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ half cell ประมาณนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับคุณลุงยงยุทธนี่นะครับเดี๋ยวดูหน้าตาลูกค้ากันหน่อยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับนี่คุณลุงนะครับลูกค้าเรา แล้วก็คุณป้านะครับขอขอบคุณมากนะครับ ก็อยู่กลุ่มโซนเดียวกับนาเจ๊กนะครับนาเจ๊กเป็นผู้แนะนำมานะครับนาเจ๊ก นาเจ๊กพี่บอยนะครับจะเป็นกลุ่มโซนนี้ทั้งนั้นเลย ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผม ถ้าหากลูกค้าท่านใด หลังจาก ฝนฟ้าหยุดแล้วนะครับเกิดว่ามีปัญหา กล่อง submerse หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าของท่านมีปัญหาตรงไหนแจ้งมาที่ร้านเราได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแลเพราะว่าประกันของท่านยังอยู่นะครับ ก็ ขอให้ใช้ประกันให้เต็มที่ครับเรายินดีรับใช้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ